อันนี้จุด S นะคะอ่าจุดอ่าจะเป็นจุดทางเข้าน้ำตกสายวิมานทิพย์น้ำตกทั้งหมดจะเห็นอย่างนี้เลยถ้าหน้าฝน
เห็นจากตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ จะเข้าไปอีก
อ๋อ นึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วเห็นน้ำตกได้ถ้ามีถ้ามี
ไม่ใช่ค่ะต้องเข้าไปอีกสามร้อยเมตรนะคะ
พัดละสินี่
ใช่
เป็นก้อนๆออกมาได้เลยเนาะใช่ไหม
มันจะมันเอาไปเสียบไว้เสียบไว้
เอ อเหมือนเสียบไว้เลย
มันเสียบไว้มันคนทำเองมีคนทำเอาอ่ะเสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้
อ๋อ นี่คือเกล็ดเหรอคะ
เอออันนี้เป็นธรรมชาติ
อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับ
อืม
นี้นี้
แต่ก่อนแปดร้อยเมตรนี่คืออะไรคะเหลือขึ้น
ครับ
ฝากพี่แขก
โอ้ยิน
ถ่ายอย่างเขาบ้าง
ใช่
เขาบอกว่า
หนึ่งสอง
อ่าคณะถ่ายเสร็จยังครับคณะหน้าคณะข้างหลังรออยู่ครับ